เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอ นะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำการเรียนรู้เกี่ยวกับการ มัดโครงนะครับผมมัดโครงว่าวหรือว่าประกอบโครงว่าวจุฬานั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นการทำอะไรที่แบบละเอียดอ่อนแล้วก็มีทริคเล็กๆนะครับผมในการที่จะขึ้นโครงว่าวของจุฬาเนี่ยให้มันสวยนะครับผมแล้วก็มันมีผลที่ทำให้ว่าวอ่ะมันขึ้นดีด้วยนะถ้าขึ้นโครงว่าวไม่สวยไม่สมดุลกันเนี่ยมันก็จะขึ้นไม่ดีมันเกี่ยวกันนะอันนี้ก็จะเป็นสูตรของผมนะที่ผมได้ มีประสบการณ์ในการทำว่าวมาตั้งแต่เนิ่นนานนะกว่าจะทำได้นี่ก็โอ้โหหลายตัวทำมาเป็นสิบยี่สิบตัวแล้วมั้งกว่าจะแบบดีขึ้นดีแบบนี้เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นนะครับ ก็โครงว่าวของเราที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีอยู่ สองสามส่วนนะครับผมก็จะเป็นนี่นะครับอกว่าวนะครับผมอ่าส่วนที่หนึ่งนะอันนี้อกว่าวเนี่ยสำคัญนะครับจะต้องใหญ่หน่อยนะอ่าอันนี้อกว่าวแล้วก็อย่างที่สองครับผมอันนี้ก็จะเป็น พวกปีกว่าวไหนไหนปีกว่าวอ่าอันนี้ปีกว่าวนะครับผมนี่ปีกว่าวปีกว่าวนี่จะยาวเท่ากับอันนี้เลยอาจจะยาวกว่านิดนึงสัก สองสาม มิลนะครับเผื่อเอาไว้มัดนะครับผม นี่ อาจจะยาวกว่านิดนึงแล้วก็อันนี้คือหางว่าวนะครับผมหางว่าวจุฬานี่ อ่านี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ว่าใครจะเหลาแบบยังไงนะครับผมแต่วันนี้ผมยังไม่ได้มาสอนเหลานะเอาเราจะมาอ่าสอนแค่วิธีการมัดนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไป let's go มาท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ในการอ่าทำอ่านี่นะครับผม ทำของว่าวนะก็จะต้องมีกรรไกรนะครับผม อย่างที่หนึ่งแล้วก็มีเมจิกนะครับผมแล้วก็มีอ้าวเชือกหายไปไหนวะมันนี่ก็เป็นเชือกไนล่อนอ่าเบอร์ประมาณเบอร์หกมั้งเบอร์หรือว่าเบอร์สี่ผมก็จำไม่ได้ก็คือเชือกที่ผมเอาไว้ อ่าเล่นว่าวนั่นแหละอ่าเชือกตัวนี้แหละเอาเราสามารถเอามามัดโครงว่าวได้นะครับผมนี่เชือกตัวนี้นะก็ต่อไปนะครับผมก็อะไรอีกนี่นะครับผมไฟแช็กแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่ายางนะครับผมที่เราเอาเผาแล้วเอาแต้มนะครับให้เชือกมันประกบติดกันนะครับผมตัวนี้นะอันนี้ยางแบบนี้นะก็หลายคนอาจจะใช้เป็นกาวร้อนก็ได้นะครับผมถ้ามีตังหน่อยเนาะซื้อกาวร้อนมาแต้มแต้มมันก็จะสะดวกกว่าง่ายกว่าเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับอ่า เราจะมาโฟกัสตรงที่โครงอ่าเขาเรียกว่าอกว่าวเนาะอกว่าวจุฬาเนี่ยนะครับผมในการแบ่งสัดส่วนอ่ะอ่ามันแล้วแต่นะครับผมว่าเราจะแบ่งยังไงแล้วแต่ว่าเราต้องการว่าวแบบไหนว่าวจุฬานี่มีหลายแบบนะครับผมก็นี่นะครับผมผมจะอ่าทำให้หัวเนี่ยเว้นตรงระยะหัวเนี่ยอ่าให้มันเล็กๆหน่อยนะไม่ให้หัวมันใหญ่ไม่ต้องเอายาวเกินนะครับผมเอาประมาณพอดีพอดีใช้สายตากะเอา ผมก็จะ เว้นหัวไว้ประมาณนี้ อ่าผมก็แต้มไว้ก่อน แต้มไว้ก่อน พอแต้มไว้ปุ๊บอ่ะเราไม่ต้องอะไรมากเรามาบากไม้กันก่อนนะครับผม มีดนี่ต้องมีนะ นี่ มีดนี่เราเอามามาไว้บากไม้นะครับผมบากนิดเดียวนะท่านผู้ชมเราอย่าบากเยอะนะ นี่ นะครับบากแค่ประมาณเท่านี้พอแล้วนะครับผม ครับพอเราบากเสร็จนะครับเราก็มาวัดตรงนี้ต่อ วัดความยาวตรงนี้เราก็จะต้องอาศัยไม้บรรทัดนะครับผม ว่าความยาวไอ้ตัวเนี้ยมันเท่าไหร่แล้วเราวัดจุดกึ่งกลางมันนะครับผม หนึ่งร้อยห้าหารสองก็จะได้ห้าสิบสองจุดห้าก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของมันนะครับผม อ่าห้าสิบสองจุดห้าก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของมัน ห้าสิบสองจุดห้าอ่าอยู่ประมาณนี้ ตรงหรือเปล่าเราก็วัดสมดุลไม้ด้วย โอเค โอเคสมดุลไม้โอเคนะห้าสิบสองจุดห้า เออ อ่าได้ละ ทีนี้ ไหนๆก็วัดแล้วนะครับผมเราก็มาเทียบอ่าปีกอีกอันหนึ่งเลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วเราก็ ขีดไปเลยนะครับ นี่ขีดแบบนี้ไปเลย แล้วก็เราทำการบากนะครับผมบากเหมือนเดิมนะครับ ครับต่อไปนะครับเราบากเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมัดนะครับผมโดยผมนะเห็นบางคนนะครับผมเขาอาจจะเอาแบบหลังไม้นะอันนี้เขาเรียกว่าหลังไม้นะเขาจะเอาหลังไม้เนี่ยคว่ำลงแบบนี้นะครับผม คว่ำลงแบบนี้ก็ได้แล้วก็มัดก็ได้หรือว่าเขาจะเอาแบบหลังไม้หงายขึ้นแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะแต่สำหรับผมนี่ผมจะเอาหลังไม้หงายขึ้นเวลางอมันก็จะได้งอแบบนี้ใช่เพราะว่าผมเหลาบางแล้วไงผมเหลาจากหนาแล้วก็ไล่ลงมาบางแบบนี้มันก็จะงอสวยนะครับผม นี่ แบบนี้นะแต่ว่าเนี่ยผิวไม้เนี่ยผิวไม้ตรงอกว่าวเนี่ยเราจะให้มันคว่ำลงนะครับผมแล้วเราจะมาเอาไม้เนี่ยไม้อกไม้ปีกนะครับมามัดตรงด้านนี้ครับตรงด้านเนื้อไม้นี่นะ อ่าเราก็อันนี้เชือกมาเลย มัดนะครับผมวิธีการมัดก็ง่ายๆนะครับผม เราก็ตามสไตล์ใครสไตล์มันนะครับขอให้มันอยู่แน่นติดทนนานก็พอนะครับไม่ต้องอะไรมาก เราอย่าไปโฟกัสมันมากนะครับผม ชึบ อืมแน่นละพอได้ปุ๊บแล้วเนี่ยเรายังไม่ต้องตัดนะครับผมไอเชือกที่มันเกินมาเราต้องทำการ อ่ะไฟไม่ติดนะ น้องๆใช้ฟืนใช้ไฟก็ระวังนะครับผม ทำตามอ่ะ อันตรายนะครับ เล่นกับฟืนกับไฟ ไฟไหม้บ้านก็มีนะครับผม แล้วเราก็โอ้ย เล่นนิ้วตัวเองแล้วเว้ย อ่าไฟลนแล้วก็นับนับนับติดแบบนี้เลยครับมันก็จะอยู่แบบนี้เลยนะ นี่ก็จะแน่นแบบนี้เลย อ่าพอได้แบบนี้แล้วอ่าได้แล้วนะแข็งแรงละ นี่อยู่แน่นละ ต่อไปเราก็มาวัดตรงด้านล่างนี้ต่อนะครับผม อ่าปีกด้านล่าง เราจะคำนวณปีกให้ปีกมันแบบอ่า เรียกว่ายังไงอ่ะ มันแบบกว้างแบบพอดีนะครับผมไม่นี่เกินไปนะ สำหรับผม ปีกผมจะเอาประมาณเท่านี้แหละ อืมอยู่ประมาณเท่านี้ เท่านี้เราก็ ไปครับผม ขีดไป ต้องบอกก่อนนะนี่เป็นสูตรว่าวจุฬาผมนะผม ทำขึ้นเองนะครับผม ก็อาศัยจากสูตรคนอื่นแล้วก็มาพัฒนาเป็นสูตรของตัวเองนะครับผม อาจจะมั่วๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าเราก็ทำให้มันขึ้นแล้วก็เราสนุกกับมันก็พอนะครับผม การทำว่าวไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับแต่มันก็มีผิดมีถูกครับตอนที่เราไม่ขึ้นนะครับตอนที่เราทำไม่ขึ้นอ่ะอืม <laughs> เก็บแมว ต่อไปเราก็จะมา ขึ้นปีกมันแล้วนะครับผมเราจะมาขึ้นปีกมันแล้วนะครับผมเราจะทำการให้มัน งอแบบนี้นะครับไอ้ส่วนตรงเนี้ยเราต้องค่อยๆทำนะครับผมเพราะว่าบางทีเรามือแรงเกินไปอ่ะโอ้โหมันหักนะครับ หักจริง นี่สวยมากเลยครับผมนี่นะสวยมากเลยอ่าโอเคเราจะเริ่มไปทีละฝั่งนะครับผมโดยเริ่มจากฝั่งนี้นะฝั่งนี้เราก็จะบากไม้นะครับผม พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เราเอ่อเอาเนี่ยนะครับหางนะครับผมหางมันมาเลยนะครับผม ในการทำ ก็หางนะครับเราก็จะ คำนวณนะครับผมตาม สัดส่วนกำลังไม้ที่เรามีนะครับผม เอาสักประมาณนี้ก็ได้ ครับผม กะเอานะครับ สายตาล้วนๆ อ่านี่พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะมาทำการอ่าที่หางกันต่อนะครับผมหางเนี่ย ที่ผมบอกนะว่าเราต้องบากแล้วก็บากเสร็จละตรงนี้แล้วก็เราก็ต้องมาบากบากที่ต่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการมัดหางแล้วนะครับ เราจะต้องทำหัวมันนะครับผมเป็นนี่นะครับสามเหลี่ยมนะครับผม ความกว้างเนี่ยก็แล้วแต่นะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมในการสอนมัดโครงว่าวหรือว่าขึ้นโครงว่าวนะครับผมโครงว่าวจุฬาตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้ไม่น้อยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรู้ทั่วไปนะครับผมในการทำว่าวพื้นฐานอาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ผมทำว่าวจุฬาขึ้นทุกครั้งนะครับผมทุกๆทีนะก็จะเป็นแบบนี้ครับผมที่ผมทำนะอ่าอาจจะแบบพูดแบบติดขัดอะไรไปใน อี พี นี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมในครั้งหน้าผมจะมาสอนเกี่ยวกับการทำว่าวอะไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องภูมิแมงโฮกสตูดิโอไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ